สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง MaLiu Inwonder วันนี้ไม่ค่อยมีคิวนะคะ คือแบบว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปไพกันที่สตูดิโอค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่หลิวจะไปสตูดิโอ ใช่ที่ผ่านมาคือไม่เคยเข้าสตูเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เข้าสตูดิโอ และตอนนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งตัวนะคะ เราจะไปแต่งตัวแต่งหน้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา warp กันไปแต่งหน้าแต่งตัวกันเลย โอเคค่ะเมื่อกี้นะคะ เราบอกว่าเราจะ warp ไปที่ไหนกันนะก็ก็จำไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอแล้วค่ะสตูดิโอชื่อว่าออสเฮานะถ้าจำไม่ผิดนะคะ วันนี้นะคะลืมบอกว่าไพหลิวคือแต่งเป็น โปรหอพอมนะคะ วันนี้หลิวแต่งเป็นลูคค่ะลูคันค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลยคือแบบคึกคัก คึกคักมาก ตอนนี้นะคะ หัวโป ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว <laughs> คุณเนทเนทมาจัดการ
เราเป็นซินเดอเรลล่า
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ได้ไหม
อย่างนี้ได้ไหมจริง ที่เหลือทำตัว
เอาค่ะเอาค่ะเอา
แค่นี้ก็ได้ สูงกว่านี้ไหม
เอ้ย
ไม่ได้เซลฟี่
อยากได้อยากได้กล้องนี่ได้
เซลฟี่ของจริง
นี่ก็คือถ่ายคนที่กำลังเซลฟี่อีกที
โอ้นี่
เป็นทีมงาน
ทีมงานนะ
ไหนขอแบบ
คุณเนทเมื่อกี้หยิบน้ำอะไร เมื่อกี้หยิบน้ำอะไร ในนี้มันมีแต่แต่แต่พวกนี้แบบเป็นน้ำแอปเปิ้ล เป็นน้ำแอปเปิ้ล
คือ
มันคือมันคือ
มันคือแองกอ
น้ำแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
มันคือน้ำแอปเปิ้ลนะ
มันคือน้ำแอปเปิ้ล
ลืมไปวันนี้เรามาเป็นคนข้างรักเนท
เดี๋ยว
คุณลูกจะมองดูคุณเนทดูแลคุณวิวนะคะ
อ่ะให้อันนี้เป็นตรงกลาง
ต้องไฟก็เข้าอีกคนด้วยนะ
จริงๆแสงเนี่ยมันเข้าหน้าเขาอยู่แล้วแต่หน้าเขาไม่ค่อยมีแสง
โอเค อ่ะ
แต่น้องก็ไม่มองกล้อง ไม่มองโอเคช่องนี้
มองมองอะไร
อืม อืมอืม
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย ว่าแล้วก็ยังไม่ได้แบบตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเอเบลและมาวิลล่างบอดนี่คือหัวโปกของเรานะคะแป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 ะ อ่าตอนนี้ไม่สามารถพึ่งตัวเองได้นะคะ ต้องคอยมีคนคอยอุ้ม <laughs> สองสามคน
ให้ทุกคนแบก
ปกติ จักติ
จำบทไม่ได้นะคะ
<laughs>
หนัง
หนังของใครอะเราก็คิดไม่ออกว่าหนังของใคร
สีอย่างนี้หรอ กำลังคุ้นๆว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องอะไรอะ
สโนไวท์นี่ อ่า
ไม่ใช่สโล
ไม่ได้บอก
ได้เปล่าแวม ไม่งั้นจะเอาเทปข้างบน
นายนั่งแมนเกินไปหรือเปล่า
เป็นคนแมนแมน
คนแมนแมน
อยากมีกล้ามครับ น่าจะเอาแอปเปิลแบบกินได้มา
จะได้กัดไปเลยใช่ไหม
หิว
เอาล่ะเอาล่ะเอเปล
นอนเผื่อทุกคนในโปร
ฮัลโหลทุกคนลืมปิดคลิปค่ะลืมปิดคลิปปิดคลิปหน่อยค่ะทุกคนบ๊ายบาย